สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung ต้องบอกว่าเป็นมือถือสเปคแรงอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมาใช้งานมากๆนะครับ ในเรื่องของราคาก็ลดราคาให้เยอะด้วยสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้าจี นะครับ ในเรื่องของสเปคมือถือรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังนะครับให้มา สาม ตัว ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto แปด ล้าน เลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง สิบ ล้านพิกเซล ในส่วนของชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี นะครับ ความเร็วประมาณ สามจุดหนึ่งหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หน่วยความจำ แรมให้มา แปด กิกะไบต์ รอมหรือว่าความจุให้มา สอง แบบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟได้ ยี่สิบห้า วัตต์ มือถือรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดก็ประมาณ สาม สี เป็นสีฟ้าอ่อน สีเขียวอ่อน แล้วก็สีดำนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้าจี รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ คลิปวันนี้ก็มีมาให้ดูทั้ง สอง แบบ ราคาพิเศษทั้ง สอง แบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ชอบแบบไหน เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาใหม่ล่าสุดสำหรับเดือนสิงหาคมกันนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้าจี รุ่นนี้นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้าจี นะครับ มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายโดยทาง Last Mobile นะครับ หรือว่าร้านมือถือของทาง Lazada เองนะครับ ถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน แล้วก็ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปรกลางเดือนนะครับ Lazada Mid Month Brand Sale นะครับ ลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ จากราคาปกติ สองห หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วพิเศษก็ยังสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ คูปองก็จะมีทั้งคูปองลด ห้าร้อย บาท ลด หนึ่งพัน บาท ลด สองพัน บาทนะครับ ซึ่งคูปองก็จะมีจำกัด เพราะฉะนั้นท่านดูคลิปตอนนี้รีบกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปดูคูปองนะครับว่ามีคูปองลดราคาเหลือเท่าไหร่บ้าง ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเลือกสีเลือกความจุเสร็จแล้ว เราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะจ่ายเงินแบบไหน มีหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคาร การสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่าจ่ายผ่าน Mobile Banking นะครับ เราสะดวกแบบไหนเลือกได้ รวมไปถึงการผ่อน มีผ่อนสองแบบนะครับ ก็คือผ่อนกับบัตรเครดิต แล้วก็อีกแบบหนึ่งผ่อนกับ Lazada นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่สอง สำหรับร้านนี้ราคาถูกลงไปอีกนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ ขายโดยทาง Lazada Super T-Phone นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พิเศษนะครับ ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะลดเพิ่มให้อีกประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ยังไงลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่าน mobile banking จ่ายผ่านบัตรเครดิต สะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ สำหรับร้านนี้เป็นร้านที่ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงนะครับ สำหรับ Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี มีให้เลือกทั้งหมด สาม ความจุเลยนะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็แรม แปด รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ สำหรับโปร Mid Month Brand Sale จาก Lazada นะครับ ลดเพิ่มให้อีกทันทีนะครับ สูงสุดถึง หกพัน บาทเลยนะครับ แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดสำหรับโปร Mid Month Sale แจกเพิ่มเติมให้ด้วย ใครสนใจนะครับ ลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์ที่ สาม ของ Lazada ได้ เป็นร้านที่ขายโดยทาง Samsung นะครับ ราคาพิเศษมากๆ ในส่วนของสีมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ ผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าร้อย ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้น รวมไปถึงการจ่ายผ่าน mobile banking จ่ายผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ สะดวกแบบไหนก็เลือกได้เช่นเดียวกัน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ล้านนะครับ แต่ละร้านราคาไม่เท่ากัน ส่วนลดไม่เท่ากัน แนะนำลองกดทุกลิงก์นะครับ เข้าไปดูราคาล่าสุดกันได้ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี ร้านนี้มีให้เลือก สอง ความจุนะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ไปดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ขายได้ทาง Shopee Super T Phone หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี รุ่นนี้จอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ซี พี ยู เป็น Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สามสิบหก เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน สาม ร้าน ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนสิงหาคม เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย True Move H หรือว่า True d t a c ห้า จี นะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้า จี มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นเลย ราคาก็จะเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท เราก็จะมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True d t a c มานานนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้สูงสุดถึง สองพัน บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ส่วนลดนะครับก็อาจจะได้ส่วนลดถึง สามพัน บาท ราคาก็อาจจะเหลือเพียง เจ็ด พันเก้าร้อย บาท ซึ่งส่วนลดตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ท่านไปสอบถามก่อนที่จะซื้อที่ศูนย์ True dtac ห้าจี ทุกสาขา แต่ว่าแน่ๆนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้ หนึ่งพัน บาทเป็นโค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสามเก้าเก้า เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True dtac ห้าจี ทุกสาขานะครับส่วนอีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ห้าจี มีให้เลือกสองความจุนะครับราคาก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับรายละเอียดของ Pronet ก็จะประมาณนี้นะครับตามตารางอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยชอบแบบไหนก็สามารถไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ